สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับ <coughs> ทางช่องเนาะ ก็ วันนี้ เป็นเรื่องที่ ได้ไปเจอ PLC รุ่นเก่าเก่ามากนะครับ ถ้าย้อนไปผมว่า น่าจะ 20 ปีได้นะครับ ที่ผม ได้ใช้มันนะ จนทุกวันนี้จำไม่ได้แล้วว่ามันใช้งานยังไงนะครับ รู้แต่ว่ามัน ต้องป้อนข้อมูลทีละบรรทัดนะผ่านตัวคีย์บอร์ด จำได้คร่าวๆแค่นี้นะครับ สมัยนั้นคือ เราก็ไม่ค่อยได้เข้าถึงไอ้ของพวกนี้เท่าไหร่ รายละเอียดอะไรก็ น้อย อันนี้คือคีย์บอร์ดนะฮะคีย์บอร์ด หน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้ เราจะใช้ทีก็ต้องถอดตัว ตลับเกมนะครับตลับไอตัว CPU มันไอตัวมัน ตัวความจำอะนะฮะมาเสียบนะครับก็ค่อยๆ ค่อยๆคีย์ข้อมูลเข้าไป กว่าจะได้แต่ละบรรทัดนี่ก็ใช้เวลาอยู่นะครับ ดังนั้นงานโอ้ก็ ใช้เวลามากๆเลยนะ ดูตู้นะครับ หน้าตามันก็ เก่าแก่มาก คือเก่าทั้งตู้นะครับ เก่าทั้งตัวที่ตู้ไปคุมนะ อยู่คู่กับตึกนะครับ เห็นนี่ร้องจากเลยนะครับ โหมันยังมีเหลืออยู่เหรอเนี่ยอะไรเงี้ย ก็ นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะทนทานขนาดนี้ มันยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับ 20 ปีแล้วนะ PLC มันโคตรถึกหมื่นทนจริงๆ แต่ว่าก็ ผ่านการรีโนเวทนะ เปลี่ยนอะไรมาก็ เท่าที่รู้ก็คือก็ มาเรื่อยๆนะ เปลี่ยน อินเวอร์เตอร์ใหม่ เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนรีเลย์ เปลี่ยน in เปลี่ยนเอาใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า PLC มันก็ ตู้มันก็มีอะไรที่มันต้องเสีย อยู่ตลอดนะ ก็นะครับ เห็นสภาพตู้แล้วก็ นะ ก็ ไม่ต้องเดานะ คนทำอายุเท่าไหร่ คนทำนี่ก็รู้จักกันอยู่นะครับ เรียกว่ารุ่นเก่าเลยนะครับ เก่าเกมเลยนะครับ จนแกบอกว่า เอ้ยจำไม่ได้แล้วนะครับซ่อมไม่ได้แล้วก็บอกอย่างนี้นะครับ ก็คือแกจำไม่ได้แล้วแกทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไงเพราะมันนานมากแล้วนะ มันไม่ได้แบบจับบ่อยๆนะครับ มันก็เลย จะ ไม่ได้ รู้แล้วมันจะซ่อมอะไรยังไง <coughs> เพราะมันถูกแปลงไป หลายเวอร์ชันแล้ว ตัว PLC มันยังอยู่นะ อะไร in out ไอพวก Mac ที่ตรงไม่ติงนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปพวก power นะ สภาพนะครับ นึกถึงตอนเรียนหนังสือนะ ก็ สมัยนั้นนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ยังบูตดอสเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สมัยผมเรียนนะ ใช้แผ่น floppy A นะครับ ตัวนี้ยังคีย์หน้าจอนะ ทำไปงงไปนะ เวลาทำก็ไม่เข้าใจนะ เพื่อน มันก็มีเพื่อนเก่งๆนะ เราก็อาศัย ให้เพื่อนสอนนะครับ เพราะสมัยนั้น โห ของพวกนี้มันเข้าถึงยากนะ ของไอทีนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้เข้าใจอ่ะ <laughs> ต้องคีย์กันแต่ละทีนี่ครับ ตกกันหลายรอบนะ ซ่อมกันหลายครั้งนะครับ เรียกได้ว่า กว่าจะผ่านมาได้นี่แทบจะปีนกำแพง ออกมาจากโรงเรียนเลยนะครับ ก็นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แบบคิดถึงสมัยเรียนนะ คิดถึงเพื่อนๆเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ เอา เรื่องเก่าๆแก่ๆมาคุยกันนะครับสำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรยังไงก็ มาติดตามได้นะครับผมจากช่องครับผม สวัสดีครับ